อ๋อโซนนี้งามเลยทุกคน ผมอยากจินตนาการตอนช่วงเช้า เดี๋ยวถ้าน้องเขาลอยน้ำข้ามเนาะมึงลอยข้ามไหมประมาณสอง นี่คือประเทศลาว <laughs> สวัสดีวันนี้เราอยู่มามาอยู่กับแขกที่เป็นเกียรติเนาะเสื้อเกือบ ว่าจะได้เล็ก รีวิวเลย
กูจะเบิ่ง
เพราะมึงก็ว่าได้มึงก็ว่าได้แม่มึงเขา
มึงคือบ่รีวิวเอง
มึงยูเซอร์ตอนนี้มึงก็รีวิวแม่แบบ ยูเซอร์ก็ได้นะมึงว่าโอ้โหว่าเลยทุกคนเขากับบูสิว่าไปทุกคนบ่เบิ่งเลย ไปทุกคนเดี๋ยวพามาเบิ่งสถานที่ใหม่เนาะของ เขตเมืองเฟืองเนาะ โคตรงามเลยทุกคน พาราไดซ์ มาน้องเนาะมื้อนี้เป็นเป็นเป็นไกด์ไกด์ให้เฮาเนาะเป็นไกด์เนาะไกด์หรือไกด์เลย
โหกันมาถ้าที่มาอะไรก็ได้มาขวดนะ
งามเลยทุกคน
ไปไปไป ให้กูไป
กูหัวไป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  เฮ้ยน้องก็จะให้หัวสั่น ตอนนี้มีของคนรู้จักนะทุกคน รู้จักแมวครับ มาได้ ห้องอะไรไอ
แสนห้า
แสนห้าว่ะโอ้ทุกคนแสนห้า
งานแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นว่าว่าอย่างก่อน
เอาลูกใส่มาโปรโมทซอย
อันนี้เขาเอิ้นว่า สถานที่
เท่า
เอออ่างน้ำตรงวิวรีสอร์ท
เข้าเบิ่งได้บ่
ได้
บุกก่อน
แต่ว่างานแต่นั้นมันสองแสน สู้สู้มันเปิดกันสู้กลาง
เริ่มต้นมันแสน แสนห้าคนมาให้หมดหมดมาได้ งานอะไรทุกคนเลย ยอด อ๋ออยู่ อ๋อทุกคน นี่เขาจะถ่ายนะไม่ต้องย่านตกนะทุกคน อ๋อวิวงามเลยทุกคนนะ ตอนเช้าเนาะจะแบบมีนกมีในห้อง งามบ่ <laughs> สุดยอดทุกคนมาพักนะเพื่อนได้ ตัวนี้เนาะแต่ตัวนี้อย่างอะไรเนาะมีแต่ระวังเด้งเข้าไปนี่ย่านตกคนจะต้องระวังเนาะคนที่ยังโบแล้วทุกคนเนาะมันบอก เออแล้วแล้วเนาะแต่ทุกคนที่โดดอันนี้ระวังอันนี้ อ๋อคักหลายทุกคน อันนี้เจ้าของมันเนาะใครเป็นเจ้าของมันเลยเนาะ
บอกเจ้าของมัน
โอ้ที่คนนึงเนาะ
เป็นอ้ายเนาะ
เป็นไอ้เนาะ
ไอ้เคย
งามลายงามลาย งามลายทุกคนแบบมาเลยนะอย่าลืมมาเที่ยวเลย น้ำตรงครับ อันนี้ไอ้เจ้าเจ้าของอันนั้นเนาะ รีสอร์ทเนาะ เดี๋ยวเราให้น้องเอาพาลงน้ำตรงนะบ่แม่นลงน้ำตรงเล็กเนี่ย เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาทุกคนย่างไปเบิ่งว่ามันจะเป็นอะไรเนาะตื่นเต้นคือเขาเว้าบ่ หรือว่าเราจิ หรือว่าเราสิเต้นเองเนาะหรือว่าบ่ตื่น งามเลยทุกคน วิวดีว่ะ งานนี้เศร้าเนาะ งามเลยทุกคน คือแบบ รีสอร์ท คนหลายเนาะ อ๋อโซนงามเลยทุกคน ผมอยากจินตนาการตอนช่วงเช้าอะที่เป็นอะไร อากาศมันแห้งเลยทุกคน เล็กมึงเก่งเหรอ เดี๋ยวถ้าน้องเขาลอยน้ำข้ามก่อนมึงลอยข้ามไหมประมาณสองร้อยเมตรไหม
โอเคจัดไปอ่ะจับโทรศัพท์
จับไป
จับโทรศัพท์เลยจะไปเลย
<laughs> กูจะเอาเงินได้มึงไปมึงลอยข้าม
โอ้วินหัวส่งไป
เออ เออนะ งามเลยทุกคน ถ้ายังพูดแบบนี้สิ ก็ย่างแบบเป็นคลื่นเลยนะทุกคนเดี๋ยวเขาพาทุกคนไปเบิ่ง งามไรงามไร น้ำก็ใสเลยใสจนเขียวทุกคน น้ำใสจนเขียวเลยเนาะ ตัวนี้ฝากรถกระทือๆเนาะทุกคนสิบพันเนาะ แล้วก็จองได้ยินคร่าวๆว่าจองอ่าตู้นั้นประมาณห้าสิบพันกีบนะทุกคน แล้วก็เงิน เงินนี่เนาะราคาเริ่มต้นประมาณแสนแสนหนึ่งเนาะ แต่ให้ทุกคนมาถามแบบโดยตรงเพิ่นเลยว่าราคาเท่าไหร่เนาะตัวนี้เอาฮู้มาคร่าวๆ ถึกอีหลีเนาะ มาลิ้นเลยงามงามมากับครอบครัว